ตรหญิงรอบชิงชนะเลิศ ครับปล่อยตัวออกมาแล้วนะครับ คนที่หนึ่งนะครับคุณวิชุออนแสงอลามนะครับจากส่วนกลาง แสงรวมนะครับขออภัยครับ จากส่วนกลาง คนที่สองนะครับคุณพรฤดีศรีลังกาจากส่วนกลาง คนที่สามนะครับคุณสุริยาม่วงลีนะครับจากเขต10คนที่สี่นะครับคุณนภาทิพย์ศาสนโสพลจากเขต10คนที่ห้านะครับคุณเพชรชินทองหวานจากเขต8และคนที่หกนะครับคุณระพีพันธ์ศรีหานตรา ศรีหานบุตรนะครับขออภัยครับ จากศูนย์ จากเขต5คนที่7นะครับคุณเพียรตาสมสภาพ จากเขต5และคนที่8อาพเนอาหารจากเขต2เสียงปรบมือกำลังใจนักกีฬานะครับ3รอบเท่านั้นนะครับอีก3รอบนะครับเนี่ย ต้องวิ่งเร็วกว่า 5,000 เมตรนะครับ ตามสเต็ปตัวเองทำยังไงเองขอให้จบ เข้าเส้นชัยด้วยนะครับทุกคนนะครับ โชคดีที่ไม่มีแดดนะครับวันนี้ช่วงบ่ายโอ้โหอากาศ กำลังดีเหมือนฝนจะมาแต่ถ้าลมแรงๆก็อาจจะไม่ตกนะครับ ก็เป็นช่วงที่ดีของนักกีฬานะครับใน การวิ่งแข่งขันในอากาศที่ไม่ร้อนมากนะครับ แล้วก็ช่วง 1,500 ก็นะครับนักกีฬาอย่าขาดน้ำนะครับบำรุงร่างกายให้พร้อมนะครับ1 2 3 4นี่วิ่งตามสเต็ปของตัวเองเลยนะครับ นักกีฬาก็ต้องมีการฟิตซ้อมกันมาอย่างดี รอบนี้ก็จะเหลือเพียงแค่2รอบนะครับ 1,500 เมตรรอบชิงชนะเลิศนะครับก็เสียงปรบมือให้กับนักกีฬานะครับ นะครับยังโอเคอยู่นะครับ อากาศไม่ร้อนนะครับก็เป็นผลดีต่อนักกีฬานะครับ
เสื้อขาวนี่เขตไหน เออ
อยากจะหยุดอยู่แล้วนะครับวิ่งให้เต็มที่ครับวิ่งให้เต็มที่นะครับไปเรื่อยๆตาม step เรานะครับจะได้มีสถิติของเรานะครับ ได้ไปอวดเจ้านายได้นะครับหนูวิ่งมาแล้วนะครับ 1,500 นะครับได้เวลาเท่านี้นะครับปีหน้าก็ได้ไปแข่งอีกนะครับ นี่ครับดูแลร่างกายไว้นะครับฟิตซ้อมไว้ตลอดนะครับสำหรับนักกีฬา
เข้า
ผ่านไปนี้ก็ จะเหลืออีก2รอบนะครับ ถือว่าเราก็ได้เป็นตัวแทนของเขตเรานะครับเข้ามาแข่งขัน ในส่วนกลางนะครับเข้ามาแข่งในกรุงเทพเลยอารมณ์ดีอารมณ์แจ่มใสนะครับ เดี๋ยวคงมีอีกรายการนะครับรายการสุดท้ายจากเราเท่านี้ครับ ตอนนี้ก็สู่เป้าหมายของที่หนึ่งแซงเอานะครับไปกับเราไปเรื่อยๆนะครับ นะครับขอเสียงให้กับผู้นำด้วยนะครับสองท่านนี้นะครับ เหลืออีกรอบเดียวนะครับผ่านไปนี้เหลืออีกหนึ่งรอบ
มาแล้วมาแล้ว จี้มาแล้ว รอบสุดท้าย
เมน เมนหนึ่งรอบเมนหนึ่งรอบ
เสียงระฆังดังแล้วเหลือรอบเดียวเท่านั้นเองอีกหนึ่งรอบนะครับ
ทันจะทันไม่ทันเนาะ ไม่ทันนะไม่ทันเนาะ เดี๋ยวรอดู100 เมตรสุดท้าย
นักกีฬาคงจะบ่นนะโอ้โหเวลาบอกนี่บอกง่ายแต่คนวิ่งนี่โอ้โหจะไม่ไหวต้องสู้ครับนักกีฬาต้องใจสู้
ไม่ทันครับ
เพื่อสุขภาพเราด้วยนะครับ
ไม่ทัน ไม่ทัน
ดูจังหวะเท้า
เพราะบางคนบอกให้วิ่ง 1,500นี่มือสั่นเลย
ครับ step เท้า อยู่แต่ว่าถ้าน้องมิกเร่งอ่ะ
ไม่ไหว
ถ้าน้องมิกมันจะเร่งอ่ะ
นะครับ เราก็จะมีสถิติของเรานะครับในการวิ่ง
แต่ว่าน้องยุ้ยมันก็จะหนีไง
1,500 เมตร เราปีต่อไปนะครับเราก็จะได้เข้าร่วมการแข่งขันกันอีกนะครับ
เดี๋ยวดู 100 เมตรสุดท้ายดู เนี่ยนะแต่จังหวะ
ครับ แต่ถ้าเป็นผู้ชายนี่ซัดกันเลยนะอย่างนี้นะ
แต่ดูจังหวะก้าวแล้วแซงไม่ได้หรอก
แซงไม่ได้ครับจังหวะก้าวแต่ว่านอกจากว่าน้องมิกมันจะเร่งแค่นั้นนะ
ใกล้แล้วครับ
ลองดูสุดท้าย 150 สุดท้าย
ใกล้จะถึงเส้นชัยแล้ว ต้องให้กำลังใจให้กำลังใจเพื่อนนะครับเพื่อนอุตส่าห์ลงไปวิ่งแล้วนะครับให้กำลังใจ นะครับ อีกรอบเดียวเท่านั้น จะเข้าเส้นชัยแล้วนะครับอีกรอบเดียวนะครับ ดูท่าทางแล้วไหวนะครับยิ้มหน้ารับว่าไหวไหวนะครับอีกรอบเดียวเท่านั้นเองนะครับ ช่วงบ่ายนี้ไม่มีแสงแดดมารบกวนนะครับ มาแล้วครับปรบมือให้กับที่หนึ่งนะครับ 1,500 เมตรหญิงนะครับ โอ้ step ยังเร็วขึ้นนะครับยิ่งใกล้ๆเส้นชัยนี่นะครับก็พยายามทำเวลาให้ดีกว่าเดิมของตัวเองนะครับ นี่วิ่งเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้
เอา
เอาละครับ
แล้ว
ดูใครดูใครข้างหลังก็พยายามจะเร่งขึ้นมา ข้างหน้าก็พยายามจะหนีเอาละครับ ที่สามที่สี่ที่สามที่สี่นะครับมาเร่งเข้ามา อึดใจเดียวอึดใจเดียวเห็นเส้นชัยอยู่ข้างหน้าแล้วนะครับ โอ้สุดยอดมากครับวิ่งจนถึงเส้นชัยกันนะครับ ไม่ใช่ง่ายๆนะครับวิ่ง 1,500 เมตรแข่งกับ คู่แข่งด้วยนะครับ ก็นักกีฬาอย่าขาดน้ำนะครับถึงจะไม่ร้อนมากก็มันอบอ้าวนะครับ บอกสบายแล้วฉันจะถึงเส้นชัยแล้วนะครับ นี่วิ่งแล้วโพสดี เดี๋ยวต่อจากนี้1 ปีหนูจะซ้อมตลอดนะครับปีหน้ามาเจอกันนะครับ นี่ครับใจนักกีฬานะครับดูวิ่งแล้วต้องถึงเส้นชัยนะครับอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวนะครับ ใครวิ่งเข้าเส้นชัยถือว่าสุดยอดแล้วนะครับในระยะ 1,500 ก็จะมีสถิติ ของตัวเองนะครับ ก็ ดูแลเพื่อนที่เข้าเส้นชัยด้วยนะครับเพราะระยะมันไกลนะครับ 1,500 เมตร.